สนามเลือกตั้ง หกเก้า วันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่และ New Voter ค่ะ ที่สะท้อนถึงความหวังต่อผู้แทน ทั้งความซื่อสัตย์สุจริต ปัญหาปากท้อง ค่าแรงและหนี้เพื่อการศึกษา ขณะที่ทางกกต.จังหวัดจันทบุรีเองนะคะ ก็เดินหน้าจัดทำบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง พร้อมย้ำถึงขั้นตอนการใช้สิทธิ์นะคะ ไปติดตามบรรยากาศกับคุณจินตนากุศลรายงานจากพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
บรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะก็มีผู้สมัคร เก้า คนจาก เก้า พรรคนะคะมาลงรับสมัครขณะที่ทางกกต.จังหวัดจันทบุรีก็ได้ให้ความรู้ในการลงรับสมัครหาเสียงนะคะเพื่อที่จะปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดค่ะ บรรยากาศของช่วงการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เลือกตั้งครั้งแรกหรือกลุ่ม New Voter ก็มีเรื่องในใจที่อยากให้ผู้แทนนั้นช่วยเข้ามาแก้ไข
ก็อยากให้แก้ปัญหาเกี่ยวกับ การเป็นหนี้กยศครับ
อยากให้ขึ้น ค่า รายได้ประจำวันนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องสินค้าที่มันราคาแพงเกินไป
นอกจากที่จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วปัญหาเรื่องปากท้องค่าแรงหนี้สินเพื่อการศึกษารวมถึงอยากให้นักศึกษากลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ได้มีโอกาสบรรจุเป็นข้าราชการโดยเร็วขึ้นเหล่านี้คือความคิดเห็นของกลุ่มคนรุ่นใหม่
ก็อยากให้แก้ปัญหาเกี่ยวกับการเป็นหนี้กยศครับ อยากให้ จ่ายให้ตรงเวลาในเวลาในการใช้ครับผม
อยากให้พวกปริญญาตรีที่จบไปได้เงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่าครองชีพมันก็แพงอะไรก็แพงอะค่ะ แล้วก็อยากให้ขึ้น ค่า รายได้ประจำวันนะคะของพวกที่รับจ้างประจำวันนะคะมากกว่า ห้าร้อยค่ะ เพราะว่าถ้า มันต่ำกว่าห้าร้อยมันก็อยู่ยากอะค่ะ
อยากให้ทำเรื่องบรรจุได้เร็วกว่านี้ค่ะ เพราะว่าก็อยากรับข้าราชการนะคะ ไม่อยากเป็นพยาบาลปกติไปวันๆนะคะ
อาจจะเป็นเรื่องสินค้าที่มันราคาแพงเกินไป มันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นค่านิยมสมมติว่าถ้าเกิดคนเปิดร้านใหม่เขาก็ตั้งให้มันราคาสูงๆไว้จนมันกลายเป็นแบบ overprice ไปหมดเลย
ขณะที่นายอำนาจผุษดีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีก็เปิดเผยว่าหลังปิดระบบการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าและเลือกตั้งนอกเขตตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาไทม์ไลน์การเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ ยี่สิบแปด ของประเทศไทยในลำดับต่อไปนั้นทางนายทะเบียนจะจัดทำบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตกับสสแบบบัญชีรายชื่อและรวมถึงผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติเพื่อรับฟังเสียงของประชาชนเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า
นายทะเบียนนะครับจัดทำบัญชีรายชื่อนะครับของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสแล้วก็บัญชีรายชื่อ ผู้ที่ลงประชามตินะฮะมีสิทธิ์ลงประชามตินะครับในช่วงนี้จนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับก็จะเริ่ม ประกาศบัญชีรายชื่อละทำเสร็จนะให้พี่น้องประชาชนได้ตรวจสอบนะครับนะฮะท่านที่ลงทะเบียนไว้ก็ไปตรวจสอบดู
นอกจากนี้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีก็ได้เปิดเผยถึงความกังวลใจคือความจำเป็นที่ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ก่อนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่จะเข้าคูหารับบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูเลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่ชอบแล้วนั่นคือการเดินต่อมารับบัตรสีเหลืองเพื่อออกเสียงประชามติเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้จะทำอยู่ภายในวันเดียวกันคือ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ของการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอาจจะพิเศษกว่าครั้งอื่นๆที่ผ่านมานั่นก็คือว่าเรามีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะฮะหรือเลือกพรรคเนี่ยนะครับบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบละนะฮะอีกใบที่สองก็เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนี่ก็อีกใบหนึ่งละนะครับทีนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็คือการลงประชามติด้วยนะครับในประเด็นก็คือท่านเห็นสมควรว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่การลงคะแนนประชามติเนี่ยไม่มีการลงประชามติล่วงหน้านะเนื่องจากว่ากฎหมายไม่ได้ให้ให้อำนาจให้ลงล่วงหน้าไว้ไม่เหมือนดังเช่นการเลือกตั้งสสแต่ท่านก็ต้องไปลงประชามติเนี่ยที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยก็ไปลงวันที่อาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์ ในหน่วยเลือกตั้งที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ นอกเขตจังหวัดของท่านอันนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยได้รับทราบและเข้าใจจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะนอกจากจะเลือกสสแล้วก็สสบัญชีรายชื่อแล้วค่ะยังมีการลงเสียงประชามติอีกหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาด้วยซึ่งทางกกต.จังหวัดจันทบุรีก็ได้ เร่งทำการประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจในการลงเสียงประชามติในครั้งนี้จินตนากุศลทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน